นอนอย่างมีความสุข อุตส่าห์พูดค่อยๆแล้วนะเนี่ย อุตส่าห์ไม่ได้ตื่นแล้ว น่ารักอ่ะ ขอถ่ายคลิปหน่อยนะ ตัวนี้น้องสโนวี่ น้องสโนว์ทักทายหน่อยแล้วลูก สโนวี่ค่ะ นอนอย่างมีความสุขนะคะ อันนี้ลูกชาย อันนี้ลูกสาว อันนี้คุณชายนะคะ คุณชาย เป็น เป็นขันทีไปแล้ว ไทเกอร์เป็นขันที หน้ามอมแมม ไหนไปต่อยกับใครมา ดูหน้าเป็นแผล หนูเป็นคุณชาย หนูสู้กับไอ้ ไปละ ไทเกอร์ ไทเกอร์นี่ตัวใหญ่มากนะคะ ตัวจริงใหญ่มากเลย น้ำหนักนี่ประมาณ เอาขั้นต่ำหกโล ไทเกอร์นะ เคยไปชั่งแต่ประมาณเจ็ดโลนะ ไทเกอร์ สโนวี่เนี่ยไปหาหมอประมาณ เข้าหกโล ห้า ห้าโลหกโลหกโลนะ แต่ไทเกอร์เนี่ยน้ำหนักขึ้นขึ้นลงลง เขาจะทำความสะอาดให้กันนะคะ และทีนี้ก็ทำไปทำมาเกิดอาการหมั่นไส้ เกิดอาการ แล้วก็จะตีกันทีนี้ จะตีน้อง อันนี้โชว์เรานะ โชว์เรา ทำเป็นรักน้อง ทำเป็นรักน้อง ดูต้นขา ดูความน่ารักน่ารักของแมวน่ารักของจริงใจไม่จิงโจ้นะคะ นี่เพื่อนค่ะเพื่อน คนนี้แหละสะกิด <laughs> ไม่มีใครหรอก ไทเกอร์สะกิดหิว ทำความสะอาดให้น้องสโนวี่ อันนี้โชว์แม่เฉยๆ ลองละเผลอสิหมั่นไส้น้องอะ อย่าทำน้องนะ สโนวี่นี่ก็จะเป็นแมวที่น่ารักนะ ก็เป็นคุณหนูนะ เขาไม่ค่อยไปไหน ข้างนอกเขาก็ไม่ออก ข้างนอกก็ไม่ค่อยออก สโนวี่นี่ตัวจริงใหญ่มากนะ ทำไปทำมาเกิดอาการหมั่นเคี้ยวกันนะ อืม ดูขาแล้วนะ ตัวนี้แหละตัวกินปลาทู แม่กอง อันนี้น้องก็สวย อันนี้เขาเป็นคุณหนู คุณหนูอยู่ในบ้าน อันนี้คุณชาย ออกไปไปเจอจิโก้เขาต่อยเอามาซะ หน้าเป็นแผลหมดเลย ก็บอกว่าเป็นคุณชายจะไปสู้กับเขาได้ไง พวกนั้นเขาเจนโลกแล้วตัวเองเป็นคุณชายแต่อยู่ในบ้าน ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ดูความน่ารักของสัตว์เลี้ยงของจริงใจไม่จิงโจ้ค่ะ ได้สองตัวนี้แหละอยู่เป็นเพื่อน ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่นะคะ คลิป คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ กดไลค์ด้วย บ๊ายบาย